สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีมรถมือสองเพชรยนต์สาขา หกสิบแปด นะฮะช่องนี้เป็นช่องใหม่นะฮะ ก่อนหน้านี้ผมเป็นช่องรถยนต์ไฮบริดนะครับตอนนี้เดี๋ยวเพื่อได้รีวิวรถหลายๆรุ่นนะฮะเยอะขึ้นนะฮะก็เลยเปลี่ยนชื่อช่องดีกว่านะเป็นรถมือสองเลยรวมๆเลยแล้วกันนะนะครับผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะซอยเสรีไทย หกสิบแปด นะฮะแยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนะครับนะท้ายชื่อของ ชื่อช่องนะฮะก็ลงท้ายด้วย หกแปด นะฮะลูกค้าจะจำกันได้นะครับผมบีมเพชรยนต์นะฮะผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพามาชมรถในกลุ่มของ D segment นะฮะก็จะมีตั้งแต่ตัว Camry นะนะครับ Camry Accord นะฮะที่มีจอดอยู่เนี่ยนะตอนนี้อยู่ระหว่างการทำความสะอาดของของน้องๆนะฮะน้องๆทีมช่างนะฮะก็เข้ามาทำความสะอาดนะฮะมาที่คันแรกกันเลยดีกว่านะฮะคันนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดนะฮะตัวท็อปนะท็อปสุดๆตารางคันนี้นะครับห้าเจ็ดสี่ห้านะ สองจุดห้า ไฮบริดพรีเมียมนะฮะปี สองพันสิบเก้า นะคันนี้นะครับนี่เมื่อกี้มีลูกค้าเข้ามาดูแล้วนะนะครับคิดว่าน่าจะจบนะฮะปรับราคาลงแล้วนะเหลือ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคันนี้นะครับ นี่ โอ้โหไม่ใช่สิยังไม่ปรับนะคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทยังราคาเดิมอยู่นะครับหลังคาสลูปนะนะครับเบาะหนังนะครับเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะครับคันนี้ แอร์แบ็ก เก้าใบเลยพี่นะครับเลขไมล์เยอะน้อยด้วยนะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลนะครับตัวท็อปนะฮะตัวนี้นะนะครับต้องเอ่อระบบความปลอดภัยมีให้ค่อนข้างครบถ้วนนะฮะ Blind Spot Monitor Traction Control แล้วก็ Traffic Alert นะครับแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับมีมาให้ Adaptive Cruise Control ด้วยนะแล้วก็ตัวท็อปต้องได้ตัวนี้นี่นะนะครับแผงที่เป็นตัวควบคุมนะฮะนะครับตัวควบคุมก็คือในส่วนของเอ่อการปรับของแอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็เบาะสุดท้ายนะ เบาะด้านหลังนะฮะสามารถปรับได้มันสามารถเอนได้ประมาณสิบองศานะนะครับตัวนี้นะฮะแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะครับได้เป็นสีบรอนซ์รถหน่วยงานเปิดบริการเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นนะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผ่านการตรวจสภาพเรียบร้อยแล้ว นะครับออกห้างอยู่ล้านเจ็ดเก้าเก้านะคันนี้นะครับตีว่าล้านแปดนะนะครับเพชรยนต์ขายอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับด้านหน้าจะเป็นโลโก้นี้สำหรับตัวท็อปนะครับ นะฮะ มี Adaptive Cruise Control ให้แล้วก็แจ้งเตือนอก่อนการชนนะฮะพร้อมกับกล้อง เอ ดี เอ เอส นะที่ตัวเป็นตัวรักษาในเรื่องของอรักษารถให้อยู่ในเลนนะครับถัดมาคันนี้ สองจุดห้า ตัวสปอร์ตนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับโฉมนี้เป็นโฉมตัว Minor Change นะครับนะได้ Max สิบแปด มาแล้วได้เครื่อง สองจุดห้า มาแล้วสำหรับตัวเริ่มต้นนะฮะ ปรับลงมา สองหมื่น นะฮะ แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเลขมาอยู่ หนึ่งแสนกับ หนึ่งพัน โลนะครับก็ถือว่าใช้งานอยู่ใน ระยะที่ ใช้งานปกตินะครับนะรถสภาพเช็คศูนย์เลยนะครับคันนี้นี่ไม่มีสลูปนะเป็นตัวเริ่มต้นของ Camry สองจุดห้า นะครับ นี่นะเป็นตัวเริ่มต้นของตัว Minor Change นะฮะ สองจุดห้า Sport นะเลขมาอยู่แสนหนึ่ง Airbag เจ็ดใบฮะแล้วก็ในเรื่องของเอ่อ ความเขาเรียกอะไร ความพร้อมของตัวรถนะครับนี่ นะค่อนข้างพร้อมเลยเบาะไม่มีขาดนะฮะสวยๆเดิมๆกระจกเดิมโตต้าทุกบานติดฟิล์มเรียบร้อยนะล้อสิบเจ็ดนิ้วนะครับ นะพอปี สองพัน เอ่อยี่สิบเอ็ด นะครับเขาจะเปลี่ยนเป็นตัว minor change แล้วนะครับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะนะครับเป็นยี่สิบสองแล้วกันนะถ้าหลักๆก็คือตัวโฉมที่ยี่สิบสอง minor change นะฮะมันจะมาในช่วงของปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับนะตัวเริ่มต้นตอนปี สิบเก้า เป็น สองจุดศูนย์ นะครับแต่พอเป็นตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด minor change นะจะปรับเครื่องออกขึ้นมาเป็นตัว สองจุดห้า นะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับก็ถ้าราคาป้ายแดงเนี่ยนะครับป้ายแดงจะเพิ่มขึ้นมา สามหมื่น บาทนะฮะเป็นล้านสี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทนะครับแต่แต่พี่ได้แต่พี่ได้เนี่ยเครื่องตัว สองจุดห้า เลยนะนะครับเครื่อง สองจุดห้า เลยนะร้อย สองร้อยเก้าแรงม้านะนะครับจากหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแรงม้าขึ้นมาสองร้อยเก้าเลยนะครับ สามหมื่น บาทถ้าพี่เอาไป modify เครื่องเอา modify เกียร์ทั้งหลายเนี่ย สามหมื่น บาทไม่พอนะนะครับ สามหมื่น บาทไม่พอนะหลักแสนยังไม่พอเลยพี่นะฮะแต่ตัวเนี้ยตัวเริ่มต้นที่เป็นตัว สองจุดห้า ได้ตัวสองร้อยเก้าแรงม้ามานะฮะก็ถือว่าโอเคประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ สิบสี่ สิบห้า โลลิตรนะครับตัวนี้เหมือนกัน สองจุดศูนย์ นะครับตัวนี้เป็น สองจุดศูนย์ นะนะครับนี่ผมให้ดูเครื่อง นะครับเครื่องจะเป็นประมาณนี้แล้วก็นี่เวลาดูเครื่องนะให้ดูนี่ติ่งของกาวยังอยู่นะครับ ตัวประเก็นฝาสูบฝาวาล์วนะครับแห้งๆนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้ม เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสามนะคันนี้นะนะครับ เลขไมล์แสนสามนะ ขับรถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะได้เป็นตัวสีขาวด้วย นะครับ ว่าโอเคเลยนะคันนี้ สองจุดศูนย์ นะครับตัวน้ำต้นสีขาวค่อนข้างหายากนะครับ ระบบความปลอดภัยให้มาพื้นฐานอยู่แล้วนะ Blind Spot Monitor Traction Control แล้วก็ Traffic Alert นะครับมีมาให้ Memory Seat มีมาให้นะสำหรับตัว สองจุดศูนย์ นะฮะปีกเบาะสวย นี่นะครับรายละเอียดพวกนี้เนี่ยใครสนใจรุ่นไหนนะฮะแคปรูปแคปหน้าจอไว้ได้เลยแคปทะเบียนเอาไว้นะฮะแล้วก็สอบถามเข้ามาได้นะเบอร์ผมด้านล่างศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปด นะฮะช่องทางของไลน์แอดนะครับมี at sign นำหน้า หกหก บี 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 นะครับหก สองตัว B สามตัวนะนะครับ นี่ก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะฮะด้านหลังเซ็นเซอร์ถอยสี่จุดนะครับ มีไหมสำหรับรุ่นนี้มันจะ feeling Max สิบหกนะ นะครับเป็นตัวเริ่มต้น Max สิบหกแต่ว่า ได้ความนุ่มนวลนะฮะแล้วก็ได้ความประหยัดน้ำมันด้วยนะ สิบสี่ สิบห้า โลลิตรมีให้เห็นสำหรับตัว สองจุดศูนย์ นะครับ นะฮะนี่สวยอยู่กระจกเดิมกระจกเดิมโตต้านะครับ ภาษีพรบนะฮะกรกฎาคมหกเก้าเนี่ยกระจกเดิมโตต้าด้วยนะครับรถหน่วยงานปลดประจำการพี่เลี้ยงความสั่นไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มเลย นี่สภาพสวยงามเนี่ยแผ่นเพจครับ ผลิตจุลายนะฮะเออจูนนะฮะมิถุนายนนะฮะปีสิบเก้า นะครับสวยเลยทีเดียวนะกำลังทำความสะอาดนะสำหรับตัวห้องเครื่องนะครับ ถัดมา คันนี้ แปดหกศูนย์ห้า สองจุดศูนย์ เหมือนกันนะนะครับตัวเครื่องเดียวกันคันนี้นะครับเครื่องเดียวกันเลย นะนี่สวยเลยคันนี้นะครับ นะติ่งกาวยังอยู่นะฮะติ่งกาวยังอยู่ห้องเครื่องเดิมๆสวย นะครับคันนี้รู้สึกราคาถูกกว่าเพื่อนเลยนะนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเมื่อกี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะคันนี้ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะแพงถูกกว่าประมาณ สามหมื่น นะครับเลขไมล์แสนสอง เครื่องทนเกียร์ทนนะฮะนะครับ รุ่นนี้นะฮะนะครับ นี่ สวยนะ ผมว่านะภายในสวยกริบเลยใครหารุ่นนี้อยู่นะครับ ตัวนี้ราคาลงมาแล้วนะสำหรับตัว สองจุดศูนย์ นะครับนะได้เป็นสีบรอนซ์นะฮะรถในงานปลดประจำการแม็กสิบหก นะฮะ ก็เหมือนกันนะฮะประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะครับกระจกเดิมโตต้าติดฟิล์มเรียบร้อย น่าจะประมาณ หกสิบ นะนะครับตัวนี้นะนะครับ อ่ะถัดมานะฮะตัวนี้ Limited Edition หรือว่า Item ของ Camry เลยนะคันนี้ถือเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้แล้วกันนะนะครับ สองจุดห้า จี นะคันนี้นะครับ สองจุดห้า จี ทะเบียน แปดศูนย์เก้าสาม สองจุดห้า จี ปี สิบเก้า นี่ เครื่องใหญ่นะเครื่องได้เครื่องโต สองจุดห้า นะครับ สองจุดห้า ลิตร สองร้อยเก้า แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะเวลาสังเกตนะครับ ถ้าเป็น น็อตสามตัวอย่างนี้นะฮะจะเป็นตัวเครื่อง สองจุดห้า นะครับน็อตสีม่วงนะนะครับ แต่ถ้าเป็นน็อตสีม่วง สอง ตัวนี่ มันจะเป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ นะฮะยางแท่นเครื่องนะตรงยางแท่นเครื่อง นะครับอุปกรณ์ภายในค่อนข้างเรียบร้อยนะฝาหน้าไม่มีถอด นะกระจกเดิมโตต้านะครับ นี่แล้วก็เอกลักษณ์รุ่นนี้คือล้อขนาด สิบแปด นิ้วพี่เป็นรุ่นเดียวที่ได้ล้อ สิบแปด มานะ นะครับก่อนที่จะเป็น Minor Change นะฮะเป็นรุ่นเดียวที่ได้ล้อ สิบแปด มานะหลังคาสลูปครับตัวนี้เน้นขับสนุกนะนะครับเน้นในเรื่องการขับขับขี่สนุกนะฮะ ระบบความปลอดภัยพื้นฐานมีให้เหมือนเดิมนะฮะ Blind Spot Monitor Traction Control Record Traffic Alert ครับมีมาให้ Cruise Control นะฮะแต่ยังไม่เป็น Adaptive นะครับและบนหลังคามีซันรูฟให้ด้วยนะฮะตกแต่งลายไม้ลายเสือ นี่โหมดการขับขี่มีมาให้ Eco Mode Normal Mode Sport Mode นะครับ Airbag เจ็ดใบพี่คันนี้นะครับขับสนุกนะ ผมว่าในอนาคตเนี่ยตัวนี้เป็นที่ต้องการหากันเยอะแน่นอนเลย นะ สองจุดห้า จี นะฮะเพราะมันได้ล้อ สิบแปด นะครับมีจำนวนจำกัดนะฮะสร้างสร้างน้อยนะตัวนี้นะ นะครับ สองจุดห้า จี ล้อ สิบแปด นิ้วนะ นะครับคันนี้สวยอยู่นะก็ให้ไวแล้วกันนะนานๆมาเจอเจอทีนะสำหรับตัว สองจุดห้า นะครับ แล้วก็คันนี้สีพิเศษอีกหนึ่งคันนะสีพิเศษนะผมบอกเลยคันนี้เป็นตัว Burning Black นะฮะนะครับตัวท็อปเท่านั้นที่จะมีสีนี้นะนะครับตัวท็อปเท่านั้นนะครับนะถ้าไม่ท็อปสีนี้ไม่ได้นะฮะ Burning Black มันจะออกเป็นสีเหลือบๆม่วงๆหน่อยนะครับมีให้เฉพาะตัวท็อป นะฮะแล้วก็ภายในจะเป็นเบาะสีเบจนี่นะฮะ เบาะสีเบจใน Camry จะมีอยู่ สาม สีนะฮะนะฮะที่จะมีเบาะสีเบจภายในคือ หนึ่ง สีกาไฟนะสีน้ำตาลนะฮะสีน้ำตาลคือมองปั๊บรู้เลยว่าสีน้ำตาลนะครับตัวนั้นเรียกสีกาไฟนะฮะในเล่มจะลงเป็นสีเทานะครับภายในสีเบจเหมือนกัน สอง คือสี Phantom Brown นะฮะตัวนั้นเป็นน้ำตาลเข้มขึ้นมานะครับน้ำตาลเข้มภายในเป็นเบาะสีเบจเหมือนกันคันนั้นเนี่ยน้ำตาลเข้ม ลงเล่มเป็นสีน้ำตาลนะครับส่วนคันนี้ลงเล่มเป็นสีดำนะนะครับมีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะฮะสีนี้มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้น Burning Black นะฮะนะครับประกายเขาก็จะเป็นบอกประกายม่วงหน่อยนี่ นะครับประกายม่วงนะไม่ใช่น้ำตาลนะ นะครับสีม่วงนะออกเหลือบม่วงนะครับนี่ท็อปสุดท็อปสุดท็อปสุดของรุ่นและท็อปสุดของสี นะฮะนี่ นะใครบอกว่า Camry ท็อปสุดเป็นสีขาวไม่ใช่นะท็อปสุดคือสีนี้นะครับต้องเพิ่มตังค์อีกนะ นะฮะ Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วนะครับแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับมีมาให้ในตัวนี้แล้วนะครับแล้วก็ บานหน้านี่โตต้านะครับภาษีพรบ มกราหกเก้าพี่ยาวๆไปเลยนะนะครับภายในเป็นเบาะสีเบจ นะฮะตกแต่งเป็นมิลเลนเนียมนะครับ นี่มีไฟ ambient light ด้านในนะฮะแล้วก็ไฟแล้วก็พัดลมเป่าพนักพิงนะครับนะหน้าจอเป็นแบบฝังอยู่นะฮะ นะครับกล้องถอยจอทัชนะครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ แผงควบคุมด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นแอร์สามโซนนะนะครับแผงควบคุมด้านหลังควบคุมในเรื่องของตัว ระบบเครื่องเสียงด้านหน้าระบบแอร์นะครับแล้วก็เบาะที่สามารถปรับไฟฟ้าได้สำหรับรุ่นนี้นะฮะสวยเลยทีเดียวพี่เหลี่ยมคมสันไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะ นี่นะฮะนั่งสบายๆเลยนะครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวผมรีวิวเดี่ยวๆคันนี้ให้ดูนะฮะอ่ะสำหรับ Camry นะฮะคันนี้ออกห้างอยู่ล้านเจ็ดเก้าเก้าตีว่าล้านแปดนะฮะไปโดนขายอยู่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับปีสิบเก้านะครับ นี่โอ้โห คุ้มนะพี่นะคันนี้นะครับผมบอกเลยคุ้มนะนะครับหายไปครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นะครับที่เหลืออีกสามคันนะครับอีกสองคันนะนะครับผมมี Honda Accord นะครับคันนี้ Honda Accord เป็นตัวรองท็อปนะฮะทะเบียนหกศูนย์ห้าใครสนใจรุ่นนี้เนี่ยทักกันเข้ามาได้เลยพี่มีคันเดียวนะครับ สองจุดสองจุดศูนย์ Hybrid นะฮะเป็นตัวรองท็อปนะฮะตัวท็อปจะเป็น สองจุดศูนย์ Hybrid Tech และก็ตัวเริ่มต้นจะเป็นตัวนี้ หนึ่งจุดห้า อี แอล นะครับคันนี้ปียี่สิบเอ็ดคันนี้ปีสิบเก้านะครับนะอ่ะมาดูรองท็อปกันก่อนมีระบบในเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยในการขับขี่นะฮะช่วยเหลือในในส่วนของระบบน้ำมันนะฮะเราเรียกว่าไฮบริดนะครับคันนี้แรงม้าจะเยอะกว่าตัว Camry อีกคันนี้ได้สองร้อยสิบห้าแรงม้านะนะครับก็ถือว่าให้มาค่อนข้างครบค่อนข้างโอ้โหแรงๆดึงๆเลยนะครับไฟหน้าเป็น Full แอล อี ดี นะครับไฟสปอตไลท์เป็น Full แอล อี ดี เหมือนกัน แม็กสิบแปดนิ้วนะฮะแล้วก็ได้ยางแพงด้วยนะนะครับ Michelin Pilot Sport นะโอ้โหได้ยางแพงด้วยพี่ตัวนี้ถือเป็นยางตัวท็อปๆของของของมิชลินแล้วนะนะครับภายในห้องโดยสารค่อนข้างเรียบร้อยนะฮะนะเกียร์สูบฝาวาล์วแห้งๆไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะอุปกรณ์ช่วยเหลืออุปกรณ์ครบถ้วนนะครับน็อตฝาหน้าไม่มีขยับ นะนี่สภาพประมาณนี้นะครับล้อแม็กสวยนะลายนี้ นะอีกอีกชื่อหนึ่งก็เรียกว่าตัว Gen เก้านะฮะตัว Gen เก้านะกระจกบานหน้าเดิมนะฮะ Honda Accord นะครับแล้วก็ภาษีพรบนะฮะเดี๋ยวต่อให้หนึ่งปีนะนะครับถึงปีหกเก้าเลยพี่นะหกเก้าแล้วพี่ไปต่อต่อใหม่จนถึงเอ่อเจ็ดสิบเป็นต้นไปอ่ะพี่ค่อยไปต่อนะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้ถึงหกเก้า นะครับนี่ โอ้โหกิฟจริงๆอันนี้ตกแต่งลายไม้นะ นะครับ Honda ต้องขึ้นต้องต้องยอมรับเขาว่าเขาตกแต่งในเรื่องของการ interior เนี่ยนะครับตกแต่งค่อนข้างสวยนะครับกล้องสามมุมมองนะกล้องถอยนะครับสามมุมมองนะนะครับ แล้วก็มี Honda Lane Watch ให้นะครับระบบ Honda Sensing นะครับมีมาให้คันนี้เนี่ยตัวรองท็อปนะฮะแต่ได้ คุณภาพเทียบเท่าตัวท็อป ของ Camry เลยนะนะครับ ก็ได้ระบบ เดี๋ยวนะน้ำมันก่อนน้ำมัน อี ยี่สิบ นะฮะรองรับ อี ยี่สิบ ได้ระบบในส่วนของแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับมีมาให้นะครับแล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับมีมาให้สำหรับ Honda Accord ตัวนี้นะรองท็อปแต่คุณภาพได้เท่าเทียบเท่าตัวท็อปของ Camry นะครับเพียงแค่ว่าไม่มีราคาสรุปแค่นั้นเองนะครับราคาสรุปจะมีให้ <coughs> ในในตัวท็อปนะฮะ สองจุดศูนย์ Hybrid Tech นะตัวนั้นนะ ถึงจะมีให้นะครับ นะตัวนี้ยังไม่มีให้นะฮะนะครับ แต่ระบบความปลอดภัยเทียบเท่า Camry พี่นะฮะ ตัวนี้รองเท้าบอกห้างอยู่ล้านหกเก้าเก้านะครับ ไม่ใช่สิล้านหกสามเก้านะฮะล้านหกสามเก้านะเพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคาเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท หายไปเกินครึ่งนะฮะ ติดฟิล์ม สาม เอ็ม ด้วยนะ นะครับ หายไปเกินครึ่งพี่คันนี้นะ สวยเลยนะครับสำหรับตัวรองท็อปนะฮะ อีกคันหนึ่ง ตัวเริ่มต้นนะฮะ หนึ่งจุดห้า นะฮะน้ำมันล้วนนะคันนี้มีระบบอากาศในเรื่องของตัวเทอร์โบเข้ามาช่วยนะฮะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็มีเทอร์โบเข้ามานะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ถือว่าแรงๆดึงๆอยู่นะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะพี่นะคันนี้นะ แม็กสิบเจ็ด นะครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะ ได้เป็นตัวสีขาวด้วยครับ รถหน่วยงานปลดประจำการนะฮะ นะกระจกบานหน้านะครับ Honda นะครับ แล้วก็ภาษีพรบ หกเก้า นะ ใช้กันยาวๆ คันนี้ตกแต่งภายในคล้ายๆตัวท็อปเลยนะครับ มีตกแต่งลายไม้มาให้ด้วยนะ เบาะปรับไฟฟ้านะครับให้มาเหมือนกันนะกล้องถอยสามมุมมองมีให้เหมือนกัน แล้วก็ Honda Lane Watch นะครับมีมาให้ เพียงแต่ว่ายังไม่มี Adaptive Cruise Control แต่มี Cruise Control แค่นั้นเองนะให้มามีมาให้นะครับนะแล้วก็แจ้งเตือนรถออกนอกเลนแจ้งเตือนก่อนการชนคันนี้ยังไม่มีให้นะครับมีให้ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นคันเมื่อกี้นะนะครับแต่ก็สวยอยู่นะได้เป็นตัวสีขาวด้วย ผมชอบตัวเนี้ยนี่ เขาแต่งออกมาตกแต่งเป็นตัวว้าวๆหน่อยนะแล้วก็มีโครเมียมเข้ามานะครับค่อนข้างเอ่อออกแบบมาค่อนข้างสวยนะทั้งภายในภายนอกนะฮะนะครับคันนี้ออกห้างอยู่ล้านสี่เจ็ดเก้า เพชรยนต์ขายที่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็หายไปประมาณครึ่งหนึ่งนะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะปียี่สิบเอ็ดนะครับผมนะปียี่สิบเอ็ดก่อนที่เป็น minor change นะครับเพราะเป็น minor change เขามีตัวระบบ Honda Sensing เข้ามาแล้ว นะครับแต่นี้ยังไม่มี Honda Sensing ก็คือตัวนี้นะครับนี่ เป็นเซ็นเซอร์นะฮะเซ็นเซอร์ตรวจจับในเรื่องของแจ้งเตือนก่อนการชนแจ้งเตือนรถออกนอกเลนนะครับแล้วก็ สามารถแจ้งเตือนในเรื่อง ถึงคนที่เดินถนนนะครับจักรยานนะครับแล้วก็รถทั่วไปนะครับในขณะที่เซ็นเซอร์ของตัว Camry เนี่ยแจ้งเตือนเฉพาะรถที่ขับบนท้องถนนแค่นั้นเองนะฮะไม่รวมถึงจักรยานไม่รวมถึงคนเดินถนนนะครับอ่ะก็ค่อนข้างล้ำคนละแบบแต่ระบบนี้เนี่ยนะฮะเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมีมาให้ในตัว Minor Change ที่เป็นตัวท็อปแล้ว นะครับสำหรับ Camry นะมาช้ากว่าเขานิดนึง <laughs> มาช้ากว่าเขานิดนึงนะฮะโอเคประมาณนี้นะสำหรับช่องนี้นะครับนะฝากติดตามช่องนี้ไปด้วยนะฮะผมเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับจากรถไฮบริดมือสองนะครับเป็นบีมรถมือสองเพชรยนต์สาขาหกสิบแปดนะครับอ่ะนะผมจะประจำอยู่นี่นะซอยศรีไทยหกสิบแปดนะครับผมนะเข้ามาดูรถกันได้นะนี่คือบางส่วนนะเดี๋ยวจะไล่ๆไปเรื่อยๆนะฮะสำหรับรถมือสองทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับนะครับโอเคไว้มานี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ช่องนี้ด้วยนะครับนะเบอร์ผมด้านล่างศูนย์ เก้า สาม สอง หก เก้า เก้า แปด เก้า แปดนะฮะบีมเพชรยนต์นะครับช่องทางของไลน์แอดก็คือ S I หกหก บี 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 ครับนะ S แคปรูปแล้วก็ส่งรูปเข้ามาได้เลยนะครับโอเคลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ